ในส่วนของเวลาที่เรามาดูสำรวจหน้างานนะครับ เราก็จะใช้ตัวโดรนนะครับ เพื่อบินแล้วก็สำรวจพื้นที่หลังคานะครับ ว่าบนหลังคาเขาใช้เป็นวัสดุอะไรในการทำหลังคานะครับสำรวจว่าในมุมต่างๆของหลังคาที่เวลาที่เราติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไปแล้วนะครับ มันมีมุมเงาบังของตึกไหมนะครับ มีมุมของต้นไม้มาบังเงาบังตัวแผงโซลาร์เซลล์ไหมนะครับ ซึ่งต้นไม้ถ้าเรามีมีแล้วก็เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เราก็ต้องขยับแผงเพื่อให้หลบมุมมุมของเงาบังของส่วนของต้นไม้ หรือถ้าจะให้ดีก็ควรแนะนำลูกค้าให้ตัดตัวต้นไม้ซะนะครับ เพื่อที่ว่าอนาคตเนี่ย ต้นไม้โตขึ้นเงาจะได้ไม่ไปพาดตัวแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งมันจะทำให้ตัวแผงโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยลดกำลังการผลิตลงไปนะครับ ไม่ได้ตามประสิทธิภาพของแผงนะครับ แล้วก็ ในส่วนของถ้าเป็นหลังคาโรงงานนะครับ เราก็จะบินโดรนดูเพื่อดูพื้นที่นะครับ ดูชนิดของหลังคานะครับ ซึ่งตัวเมทัลชีตของหลังคาโรงงานมันก็จะมีหลายแบบ เราก็ต้องควรจะต้องสำรวจอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ
พี อี เอ ENCOM Smart Solution สนับสนุนให้ทุกครัวเรือนมีโรงไฟฟ้าเป็นของตัวเอง